ผมยิ้มสยาม ส.โชคมีชัย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็มาอาทิตย์กว่าๆ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัย
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีฉลามดำ มีพรนารายณ์ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
แล้วก็เพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าย่างยี่สิบนะครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวย เดินเข่าดักแทง
และอย่างวันนี้เราเจอกับอภิเดชเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมวันต่อยเข้ามาปะ
แต่ เคยอยู่ครับเพื่อนเพื่อนในค่ายเคยชกอยู่
เขามวยสไตล์อะไร อืมเขามวยสไตล์อะไร
บู๊ครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ดูดัน ก็ดูบนเวทีครับ
อืมล่าสุดนี่เราต่อยไว้ใคร
ล่าสุดต่อยไว้กับมนัสชัยส.โชคมีชัยครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชนะชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย
ต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อยมา
อ๋อล่าล่าสุดใช่ไหม
อ่า
ล่าสุดต่อยต่อยกับพลอยขาวส.พัชริยา
อ๋อเป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับยกสี่
อ๋อชนะน้องมาเวทเท่าไหร่วันนั้น
เวทร้อยสิบเอ็ดครับ
ต่อยที่
ต่อยที่ลุมพินี
ลุมพินีอ๋อเวทร้อยสิบเอ็ดแล้ววันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
เพราะว่าวันนี้เขาให้มาแทนใช่ป่ะจริงๆเรามีคิวต่อยวันที่
มาต่อยต่อย วันที่สิบห้า
อ๋ออาทิตย์หน้านี้เองเขาเลยยกมาก่อน
ครับผม ครับ
ก็เลยปล่อยปล่อยมา
ครับผม
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อยู่ พอดีครับ
สบายสบายแล้วเนาะ
ครับผม
ก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร่างกายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อย อืมเรา สมบูรณ์แข็งแรงเนาะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับผม เจ็ดสิบแปดสิบไฟต์ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คน จังหวัดครับนครศรีธรรมราชครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก ชาวนครทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับ